วันนี้จะพามาเปิดเส้นทางอายุน้อยร้อยล้าน หรืออีกทีหนึ่งก็คือเส้นทาง 18 มงกุฎของบอลนี่ เมธา เจ้าของดารุมะซูชิกัน เปิดเส้นทางอายุน้อยร้อยล้าน ดารุมะซูชิ บอลนี่เมธา จากร้านขนาดเล็ก พุ่งสู่การขายแฟรนไชส์และคูปองทำเอารวยเละ สู่ชีวิตอายุน้อยร้อยล้านภายในไม่กี่ปี เป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้นะคะ ที่ออกคูปองบุฟเฟ่ต์แล้วเจ้าของก็หายไป แต่ปัจจุบันอัปเดตตอนเนี้ยคือจับได้แล้วนะสำหรับร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นชื่อดังที่มีหลายสาขาทั่วกรุงเทพ ได้มีการขาย voucher จนมีลูกค้าบอกต่อ และเข้ามาซื้อมาใช้บริการจำนวนมาก สุดท้ายพบว่าแฟนเพจ Facebook เว็บไซต์ของทางร้าน หายไปแบบล่องหน เรื่องดังกล่าวเนี่ยทำเอาหลายคนสงสัย เพราะว่าเจ้าของกิจการบุฟเฟ่คนนี้เป็นใครมาจากไหน จึงสามารถขยายกิจการจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนมีผู้ร่วมลงทุนและซื้อ voucher จำนวนมาก มาเปิดจุดเริ่มต้นของดารุมะซูชิกันค่ะสำหรับเจ้าของกิจการ คือบอนนี่ เมธา ชลิงสุข อายุ 42 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั้งหมด 27 สาขา ในจำนวนนั้นมี 6 สาขาเป็นของบอนนี่ ส่วนที่เหลือเป็นแฟรนไชส์ มุมมองการทำธุรกิจ เคยให้สัมภาษณ์ผ่านไฮโซกอสซิปเผยแพร่ว่า ผมเริ่มเปิดร้านอาหารสาขาแรกที่อุดมสุข 50 สำหรับดารุมะซูชิถือเป็นแบรนด์ที่ผมสร้างขึ้นเอง ที่ให้ชื่อนี้เพราะว่าผมฝันถึง ก็คือตอนแรกผมกลับมาจากออสเตรเลีย ผมอยากทำธุรกิจส่วนตัว ก่อนหน้านี้ผมเคยทำร้านอาหารไทย พอกลับมาก็ฝันอยากมีร้านอาหารของตัวเอง ตอนนั้นคิดว่าจะเปิดร้านอาหาร และร้านอาหารสักร้านหนึ่ง แล้วตอนนั้นธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยดังมาก ใครๆก็อยากเปิด ประมาณเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วครับ นอกจากนี้เขายังเผยเป้าหมายการทำธุรกิจว่า ต้องบอกว่าผมไม่ได้ขายเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ขายเป็น à la carte ผมกับเชฟเป็นคนช่วยกันคิดเมนูขึ้นมา จนตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีทั้งหมด 20 สาขา ในอนาคต ตั้งเป้าว่าอยากเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ นับจากนี้อีก 3 ปี ถึงตอนนั้นน่าจะ 50 สาขา เพราะตั้งเป้าไว้ว่าจะขยายปีละ 10 สาขา สำหรับหนึ่งในบุคคลที่ซื้อแฟรนไชส์ดารุมะคือ เพชร กฤษธารวี ทายาทเครื่องครัวจระเข้ ซึ่งเคยให้สัมภาษณ์กับกรุงเทพธุรกิจ ถึงเหตุผลที่เลือกลงทุนกับดารุมะ เนื่องจากเป็นเพื่อนกับเจ้าของแบรนด์ตั้งแต่ประถม โดยเธอซื้อแฟรนไชส์ 6 สาขา หลังเกิดเหตุคุณเพชรได้โพสต์ชี้แจงว่า หลังซื้อแฟรนไชส์เจ้าของแบรนด์ดูแลเองทั้งหมด ตั้งแต่การบริหารรายรับรายจ่าย ไปจนถึงการจัดโปรโมชั่น แล้วปันผลให้เธอเป็นรายเดือน นอกจากนี้ยังพบว่าเมธาขายแฟรนไชส์สาขาหนึ่งให้กับบุคคล2คน โดยทั้งสองคนไม่รู้ว่ามีการขายซ้ำซ้อน เพิ่งมาทราบเมื่อเกิดเรื่องว่า ต่างก็ถือสัญญาเป็นเจ้าของสาขาเดียวกัน ทำให้เมธาได้รับเงินจากการขายแฟรนไชส์สาขานี้สาขาเดียว 5 ล้านบาท ปัจจุบัน ดารุมะซูชิได้เปิดกิจการแล้วทั้งหมด 27 สาขา ภายหลังจากเกิดข่าวปิดดารุมะซูชิ พร้อมเงียบหายเข้ากีบเมฆของเมธาในโลกออนไลน์ มีการแชร์ภาพจากเพจเผยไลฟ์สไตล์บอนนี่ว่ามีการใช้ชีวิตสะดวกสบาย กินเที่ยวหรูหรา พร้อมภาพคู่แฟนหนุ่มคนสนิท ทั้งนี้มีรายงานว่า นายเมธาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวได้ที่สนามบิน ขณะเดินทางเข้ามาภายในประเทศ พร้อมรับผลทางกฎหมายที่ยังคงต้องติดตามกันหลังจากนี้ ดูแล้วเรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆนะคะ ต้องติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ